ยูทูบชาแนลรุงชัยหัวใจกเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำกรเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไปตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่9พฤษภาคม2565ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุย้ยจากตลาดกลางวันนี้10-12บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางวันนี้30 ถึง35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้25ถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้20ถึง24บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้16บถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลางวันนี้ 1 6ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งยอดคณะจากตลาดกลางวันนี้1 4ถึง16บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นคณะจากตลาดกลางวันนี้8ถึง12บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระลำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้4ถึง7บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระลำปลีมมาขาวจากตลาดกลางวันนี้1 0 1ถึง15บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระลำปลีม,ม่วงจากตลาดกลางวันนี้3 5บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระลำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้14บาทต่อกิโลกรัม,มาร,าราคาขายส่งกมมระลำดอกจากตลาดกลางวันนี้1 0 1ถึง12บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดขาวแก้ไข ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันน <im ี้9-10บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้16-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้70-80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้5 0าสบถึงหกบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้123บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้75-85ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี <ria> ้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางวันนี้2 4บถึง26บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางวันนี้2 6บถึง28บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางวันนี้3 2ถึง36บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางวันน oh. ี้1 4ถึง18บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางวันนี้ 22- บถึง24บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20- ถึง24บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางวันนี้1 4ถึง16บาทต่อกิโลกรัมร t, t, าคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลางวันนี้1 4ถึง20บาทต่อกิโลกรัมร, t, ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลางวันนี้3 6บถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางวันนี้8ถึง10บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางวันนี้5-8บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางวันนี้90-100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางวันนี้70-80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางวันนี้ 5 0บถึง60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางวันนี้1 5ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางวันนี้4 0บถึง50าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางวันนี้ 25บาทต่อกิโลกรัมราคา Espero. ขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขิงแก honey, ่จากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขาอ่อนจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขาแก่จากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายสูงต้นตะไคร้จากตลาดกลางวันนี้1 5บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางวันนี้3บาท20สตางค์ถึง5บาท50สสตางค์ต่อลูก ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้20ถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้20ถึง35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางวันนี้ 15-17ถึง17บาทต่ตอกิโลกรัมราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางวันนี้7 0บถึง75บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระเทียมไทยแก่กรีบจากตลาดกลางวันนี้50-52บถึง52าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางวันนี้30บาทต,ต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกระเลียงจากตลาดกลางวันนี้100ถึง120บาทต,ต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางวันนี้40ถึง60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางวันนี้30 ถึง35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกซุปฮอตเขียวจากตลาดกลางวันนี้42ถึง50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกซุปฮอตแดงจากตลาดกลางวันนี้50ถึง60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางวันนี้18ถึง30บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางวันนี้30-40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางวันนี้18-30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางวันนี้ 30-35บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางวันนี้30-40บถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยศสวนเขียวจากตลาดกลางวันนี้40-50บถึง50าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยศสนแดงจากตลาดกลางวันนี้52-60ถึง60บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางวันนี้1 2ถึง16บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกไทยอ่อน จากตลาดกลางวันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางวันนี้7 0บถึง80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางวันนี้3 5บาถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบโหระพา จากตลาดกลางวันน e ี e oh ้ e oh e oh e oh 2 0บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบยี่ราจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้3 0ถึง50บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้60-90ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวเชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ 11- ถึง14บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้1 5ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้55บาบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้25-30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือไ่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ 3 0บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดคั่วจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดคั่วจากตลาดกลางวันนี้3 5บาถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 26- ถึง28บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลกาดกลางวันนี้20-26บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้28-32บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเปอาะจากตลกาดกลางวันนี้18-26บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือลาย จากตลาดกลางวันนี้3 0บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้2 8บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเซดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ 26- บถึง28บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 35-50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้6ถึง7บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะละกอฮอนแลนด์จากตลาดกลางวันนี้2 9บาถึง,อองนน35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางวันนี้1 2ถึง1 8บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางวันนี้18-22บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้16-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้12-15บาทต่อกรมราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางวันนี้16 ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางวันนี้250บาทต่อมัดราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางวันนี้1 0ถึง12บาทต่อมัดราคาขายส่งนอไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางวันนี้ S 1 2 0ถึง160บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งนอไม้ไ่หวานจากตลาดกลางวันนี้18ถึง23บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งนอไม้ไ่ร่วกจากตลาดกลางวันนี้1 5ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งนอไม้ไ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้40ถึง50บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้90-100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้80-100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกกระเจียวจากตลาดกลางวันนี้80-90บาทต่อ1นึ่กำใหญ่ราคาขายส่งผักหวานป่า จากตลาดกลางวันนี้80-100บ,บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้20-30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกขารรจากตลาดกลางวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางวันนี้13บาทต่อกำราคาขายส่งผักขยงจากตลาดกลางวันนี้ 8บาทต่อกำราคาขายส่งผ so so like ักแพวจากตลาดกลางวันนี้10บาทต่อกำราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางวันนี้18ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางวันนี้30ถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้8-10บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้100บาทถึง110บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้35-40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้ 1 2 0บถึง140บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดคอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ 110- บถึง120บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้62-64ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้160-170บถึง170บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้8บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้12บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้25บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้45บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้12บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้25บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้45บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้300บาทต่อเข่งเข่งละเจหวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้400บาทต่อเข่งเข่งละเจดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้500บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสหรลบคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสหรลบคลิปนี้สวัสดีครับ